วัฒนาการการขอแต่งงานของคนบันเทิงไทยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สาวๆอย่างเราๆนี่นะคะพอมีแฟนคบหาดูใจกันมาสักระยะหนึ่งเนี่ยก็จะมี moment ที่เรารอคอยค่ะนั่นก็คือการโดนขอแต่งงานค่ะใช่ไหม แล้วเดี๋ยวนี้นะเทรนด์การขอแต่งงานของเหล่าดาราคนดังนะโอ้โหเวอร์วังอลังการค่ะขนาดคนไม่มีแฟนอย่างแป๋วนะดูเขาอ่ะยังอยากจะโดนขอแต่งงานกับเขามั่งเลย ลีลาการขอแต่งงานของคนในวงการบันเทิงที่ยังเป็นที่พูดถึงมากที่สุดจนถึงตอนนี้ต้องยกให้นักธุรกิจหนุ่มหล่อแถมรวยมากน็อตวิสรุตแฟนหนุ่มสุดหล่อของสาวชมพู่อารยาเพราะ option ฟูฟ้าสุดๆไปเลยค่ะนอกจากจะลงทุนทำหิมะปลอมที่หน้าคฤหาสน์ของพี่สาวตัวเองแล้วยังจัดพลุชุดใหญ่อลังการงานสร้างก็ทำเอาคนถูกขอแต่งงานอย่างนางเอกซุปตาถึงกับช็อกปนดีใจน้ำตาแตกเลยค่ะที่ถูกเซอร์ไพรส์แบบไม่ทันตั้งตัว
ชมจะรู้จักคุณน็อตดีแล้วคนที่สนิทก็จะรู้จักเขาดีว่า เขาจะไม่ใช่แบบนี้เลยอะไรเงี้ยแล้วเพราะฉะนั้นการที่ให้เขาทำอะไรแบบนี้มันค่อนข้างจะยากอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นคนไม่ค่อย แสดงความรู้สึกด้านนี้
ฟากสาวเปรี้ยวเอมมี่มรกตเพื่อนร่วมแก๊งทุเรียนของสาวชมก็มีข่าวดีตามมาติดๆเพราะช่วงที่ควงหวานใจไฮโซเจมส์จิรายุทธที่คบกันมาราธอนถึง9ปีเขาก็ไปลันลาช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสค่ะแล้วจู่ๆแฟนหนุ่มก็บอกให้เธอแต่งตัวให้สวยที่สุดเลยนะโดยหลอกว่าจะพาไปพบ production house ที่นั่นค่ะแล้วจู่ๆฝ่ายชายก็คุกเข่าขอแต่งงานแบบไม่ให้เธอได้ตั้งตัวโดยมีฉากหลังเป็นหอไอเฟลและริมแม่น้ำแซนสุดแสนโรแมนติกพร้อมเปิดเพลง All of Me ของจอห์นเลเจนด์คลอเบาๆที่สำคัญนะคะฝ่ายชายเขาพกทีมช่างภาพมือดีไปด้วยแล้วสั่งให้ช่างภาพเนี่ยตระเวนหาพิกัดสวยๆไว้เพื่อนาทีสำคัญล่วงหน้าถึง3วันโอ้โหโรแมนต์แถมกระเป๋าหนักแบบนี้จะให้เอมมี่กลั้นน้ำตาอยู่ได้ยังไงคะ ซึ่งการขอแต่งงานของเหล่าคนบันเทิงนี่จะว่าไปก็มีวิวัฒนาการหรูเวอร์ขึ้นเรื่อยๆนะคะก่อนหน้านี้ค่ะสมัยที่เศรษฐีหนุ่มจินจรินขอหนิงปณิตาแต่งงานเมื่อหลายปีก่อนเขาเหมาเรือสตาร์ครูซล่องแม่น้ำเจ้าพระยาพร้อมกับชวนแก๊งเพื่อนซี้ของฝ่ายหญิงไปร่วมงานค่ะแล้วก็คุกเข่าขอแต่งงานต่อหน้าเพื่อนๆเธอสมัยนั้นทำขนาดนี้ถือว่าทุ่มทุนสุดๆแล้วนะฟากทายาทโรงแรมดังกึ้ยสุภชัยก็ทำให้นักแสดงสาวแนนปิยดาตราตรึงใจกับโมเมนต์ขอแต่งงานมาจนถึงทุกวันนี้เพราะเขาทำเนียนค่ะชวนกลุ่มเพื่อนซี้ของแนนมาร่วมงานวันเกิดของเธอแล้วขณะที่กำลังปาร์ตี้สนุกลืมโลกกันอยู่ค่ะจู่ๆไฟก็ดับพรึบแล้วภาพวิดีโอหวานๆของเขาและเธอก็ปรากฏขึ้นฝ่ายหญิงยังไม่ทันหายอึ้งหนุ่มกึ้ยก็ควักแหวนเพชรออกจากกระเป๋าแล้วก็ขอเธอแต่งงานทันทีโอ้โหมีเหรอคะที่จะ say no อะ ส่วนเมพิชชนาธสมัยคบหาดูใจกับสารวัตรโจ้พันตำรวจตรีทิติสันฝ่ายชายก็หลงเสน่ห์สาวเมน่าดูเลยนะถึงขั้นรวบรัดตัดตอนปิดห้องอาหารโรงแรมหรูชวนเพื่อนๆของเมมาร่วมงานปาร์ตี้ที่เขาจัดขึ้นค่ะแล้วเมื่อเมเปิดลิฟต์ออกมาก็ต้องตกใจที่เห็นเพื่อนรักมารวมตัวกันแล้วยิ่งเมื่อเดินเข้างานอดีตแฟนหนุ่มก็หอบดอกไม้ช่อโตมาขอแต่งงานทันทีซึ่งวินาทีนั้นใครๆก็คิดว่าคู่นี้ต้องลงเอยกันอย่างแน่นอนแต่สุดท้ายก็มีเหตุทำให้ทั้งคู่ต้องเลิกรากันเพราะว่าปรับจูนกันไม่ได้สักทีแถมสาวเมย์ก็ไปเจอเหตุการณ์สุดช็อกเหตุการณ์หนึ่งจนเธอรับไม่ได้ซึ่งตอนแรกทำท่าว่าจะจบไม่สวยด้วยซ้ำไปเพราะเมย์นะถึงขั้นเอานาฬิกาเรือนล้านที่ฝ่ายชายซื้อให้เอาไปขายเลยค่ะแล้วก็นำเงินไปทำบุญใหญ่ค่ะ แหมชีวิตดีดีเนาะถ้าเกิดว่าเรามีแฟนแล้วแฟนเราเป็นคนแสนธรรมดาแล้วตัวเราอยากจะได้อะไรแบบเว่อร์แบบดารามั่งเนี่ยแปลว่านะได้เลิกกันแน่ๆเลยอะเอาเป็นว่าทำอะไรทั้งสองคนเลยนะสบายใจสบายกระเป๋า happy สองฝ่ายค่ะ
Happy World ทุกคู่เลยนะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือความรักที่มีให้กันนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมค่ะ